ปูขนมปังพี่น้อง หนึ่งหนึ่งแล้วใหม่ๆเลยจ้ะพี่น้อง เป็นจังไดเพิ่นคือเคาะ สุกไหมของเรา อื
Ringde
มหนึ่งสุกบ่พี่น้องสิบ่ได้หนึ่งใหม่อีกติ
ändå den
แม่นบ่
Nära
เพิ่นเคาะพวคือจัง อืม โอ้สิได้หนึ่งใหม่ตัวนี้ แม่นบ่ ปาดเนื้อแม่ เนื้อฉ่ำๆเลย
Jag tillhörde de som
เป็นจังไดพี่น้อง
det
หึ
det, det här och jag tror att Lars och Anders lite var inne på det också.
อื ม
Men eh,
นี่พี่น้อง
sa nej, för Peters skull måste vi fortsätta.
อืม
Det skulle han vara med om.
อืม
Jag kände väl
หนึ่งแล้วใหม่ๆ เป็นจังได
Påverka oss, men det får inte påverka oss att sluta. Det var ju liksom den största
อืมพี่น้องเอ้ย
Alla
พี่นะ
Problemet var
อื
det var som redan var skrivet för min föreställning.
ม ยับไปโคโคแมวก็อยากกินน้ำ มันฮ้อนพี่น้อง <laughs> ก็สิเอาผ้าจับ หนึ่งแล้วใหม่ๆมันฮ้อน เออ อ้า นี่พี่น้อง นึ่งแล้วใหม่ๆ วันนี้เราก็ไข่ อืม นึ่งแล้วใหม่ๆจะว่าเสียงหยังเด้อโจเจโจเจเด้อบาดนี้เฮียนพุ่นน่ะ